มีคนบอกว่าอัลกุรอานเนี่ยทำไมไม่ได้กล่าวถึงไดโนเสาร์คืออัลกุรอานเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้กล่าวแค่ไดโนเสาร์ฮิปโปปลาดุกปลาช่อนปลากระเบนฉลามเนี่ยก็ไม่มีกล่าวในอัลกุรอานเหมือนกันเพราะอัลกุรอานเนี่ยไม่จำเป็นต้องบอกสิ่งทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างพระเจ้าเนี่ยถ้าเกิดบอกทุกสิ่งเนี่ยคัมภีร์เล่มเท่าจักรวาลก็ยังไม่พอเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยสร้างทุกสรรพสิ่งฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกทุกสิ่งที่สร้างเนี่ยมนุษย์เนี่ยก็คงไม่ไปอ่านกันหรอกแต่ว่าอัลกุรอานเนี่ยเป็นทางนำที่พระเจ้าเนี่ยประทานมาให้มนุษย์เพื่อให้มนุษย์เนี่ยได้รู้ว่ามนุษย์เนี่ยเกิดมาทำไมแล้วตายไปเนี่ยจะเจอกับอะไรบนโลกนี้เนี่ยมนุษย์ต้องทำอะไรบ้างฉะนั้นอัลกุรอานเนี่ยไม่ได้กล่าวถึงไดโนเสาร์แล้วก็ไม่ได้กล่าวถึงปลาฉลามปลาดุกและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคำว่าไดโนเสาร์อะไรเนี่ยคือคุณเนี่ยไปค้นพบกระดูกสัตว์ที่มันตัวใหญ่ๆแล้วสัตว์ตัวใหญ่เนี่ยมันยิ่งเป็นหลักฐานเนี่ยเสริมอัลกุรอานด้วยเพราะว่าอัลเลาะห์เนี่ยบอกว่านบีอาดัมเนี่ยพระองค์สร้างมาสูงหกสิบศอกประมาณสามสิบเมตรแล้วสัตว์ต่างๆในยุคนั้นเนี่ยอัลเลาะห์เนี่ยก็สร้างให้ระบบนิเวศเนี่ยมันเหมาะสมสมดุลกันกับมนุษย์ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณไปค้นพบเนี่ยคุณไปจินตนาการกระดูกต่อว่ามันเป็นสัตว์ตัวนู้นตัวนี้เป็นไดโนเสาร์นู่นนี่นั่นแต่จริงเป็นสัตว์ธรรมดาก็ได้เช่นเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยอันนี้คือรูปกระดูกที่ค้นพบอันนี้คือคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้แต่นี่คือตัวจริงเป็นแค่กระต่ายแล้วจินตนาการไปนู่นนี่แหละอ่าแล้วอีกรูปหนึ่งเนี่ยอันนี้คือกระดูกที่ค้นพบมีเขี้ยวมีอะไรน่ากลัวแล้วก็นี่เป็นรูปที่เขาจินตนาการมาว่าสัตว์ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นแบบนี้แต่ตัวจริงนี่เป็นแค่ฮิปโปฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกไดโนเสาร์อะไรเนี่ยคุณเนี่ยไปจินตนาการต่อเองว่ามันเป็นนู่นนี่นั่นคุณไปจินตนาการต่อมันเองแต่ว่าอัลลอฮ์เนี่ยได้บอกว่านบีอาดัมเนี่ยสูงหกสิบศอกแล้วพระองค์ก็สร้างสิ่งที่อยู่ในโลกนี้เนี่ยให้มีความสมดุลกันมีระบบนิเวศที่สมดุลกันฉะนั้นเนี่ยมันเป็นหลักฐานมาช่วยเสริมด้วยซ้ำว่ามนุษย์ยุคก่อนเนี่ยมีขนาดตัวที่ใหญ่นะครับ